ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้ ญี่ปุ่นเปิดสัญญากัมบะโอซาก้า 3 ข้อทำกับทีมไทยเป็นครั้งแรก โดยงานนี้หลังจากสโมสรกัมบะโอซาก้าทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกเจแปนเจลีกญี่ปุ่นนะฮะสร้างความฮือฮาเดินทางมายังประเทศไทยเปิดตัวเป็นพันธมิตรกับทีมไทยทัพฉลามชลชลบุรี FC ล่าสุดทางสื่อยักษ์ใหญ่ญี่ปุ่นซ็อกเกอร์คิงเปิดสัญญาสำคัญ 3 ข้อกัมบะโอซาก้าเซ็นกับทางทีมชาติไทย โดยเสริมแกร่งทีมโอนย้ายผู้เล่นพัฒนาเยาวชนแลกเปลี่ยนข้อมูลแมวมองฟุตบอลญี่ปุ่นและก็ไทยโดยมีดังต่อไปนี้ 1. เสริมแกร่งทีมชั้นนำ โดยเราตั้งเป้าที่จะเสริมความแข็งแกร่งให้กับทางทีมชั้นนำโดยการผ่านการถ่ายโอนผู้เล่นการถ่ายโอนการเช่าการฝึกอบรมและการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันระหว่างเจ้าหน้าที่ฝึกสอนและเจ้าหน้าที่ทีม 2. การเพิ่มประสิทธิภาพการฝึกอบรมเราตั้งเป้าที่จะเสริมสร้างพัฒนาการนักเตะอายุน้อยผ่านการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันเช่นการศึกษาในต่างประเทศของนักเตะและก็สตาฟในอะคาเดมี่การจัดแข่งขันและการแลกเปลี่ยนข้อมูลเกี่ยวกับวิธีการฝึกซ้อม โดยการฝึกอบรมในต่างประเทศสำหรับโค้ชเยาวชนในรุ่นเยาว์นะฮะไดสุเกะมาชินากะกำลังดำเนินการที่สโมสรชลบุรี FC วันที่ 30 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ โดยทีมเยาวชนมีกำหนดเข้าร่วมการแข่งขันแลกเปลี่ยนที่ประเทศไทยช่วงเดือนกรกฎาคม ต่อมาข้อที่ 3 ความร่วมมือทางด้านของข้อมูล เราจะแบ่งปันและก็ร่วมมือกันให้ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ในข้อมูลแมวมองของผู้เล่นสำหรับลีกไทยและก็ฟุตบอลในประเทศของไทยเจลีกและก็ฟุตบอลในประเทศญี่ปุ่นทั้ง 3 ข้อสำคัญเป็นอย่างมากต่อการพัฒนาระดับวงการฟุตบอลไทยโดยเฉพาะข้อ 3 ที่ทำให้ทีมกัมบะโอซาก้าได้รู้ข้อมูลของนักเตะไทยในไทยลีกมากยิ่งขึ้นมีผลต่อการตัดสินใจในการดึงนักเตะไทยไปที่ญี่ปุ่นหลังจากนี้จับตาให้ดีเมื่อนักเตะทีมชาติไทยไปลุยเจลีกที่ประเทศญี่ปุ่นต่อจากทางสุภโชคสารชาติในปีนี้อย่างแน่นอนครับแต่ผมเป็นว่างานนี้ได้เห็นนะฮะเจ้าและคนนี้ได้ไปเจลีกญี่ปุ่นอย่างแน่นอน เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ บีจีประกาศปล่อย 2 แข้งไทยชุบตัวที่เซเลโซโอซาก้า โดยการนี้ บีจีปทุมนะฮะทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกไทยลีกประกาศส่งตัว 2 แข้งไทยบินสู่ประเทศญี่ปุ่นชุบตัวเซเลโซโอซาก้าประกอบไปด้วยสรยวัฒน์นาประเสริฐและก็ทางคงนัทท้วมทองดีโดยการเดินทางไปยังประเทศญี่ปุ่นในครั้งนี้จะเป็นการเข้าร่วมฝึกซ้อมกับทีมดังของญี่ปุ่นเซเลโซโอซาก้าเป็นระยะเวลา 3 เดือนเต็มๆ โดยทางแอนฟิลด์ สริยวัฒน์ ณ ประเสริฐวัย 17 ปี เกิดที่จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นผู้เล่นตำแหน่งแบ็กซ้าย มีดีกรีเป็นเยาวชนทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน 15 16 และก็ 17 ปี ขณะที่บอสคงนัทท้วมทองดีวัย 16 ปี เกิดที่กรุงเทพมหานคร เป็นนักเตะตำแหน่งศูนย์หน้า และก็ตัวรุกริมเส้น มีดีกรีเป็นเยาวชนที่ชาติไทย ในรุ่นอายุไม่เกิน 16 และก็ 17 ปีในครั้งนี้ นะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ งานเข้าช้างศึกอีกแล้ว เมื่อทางทีมชาติไทยอาจจะต้องถอนตัว Doha Cup 2023 โดยกลายเป็นประเด็นใหญ่สำหรับนะฮะสำหรับทีมชาติไทยชุดเตรียมลุยศึก Doha Cup 2023 ที่ประเทศกาตาร์เมื่อมีการรายงานข่าวว่าการกีฬาแห่งประเทศไทย อาจไม่สามารถให้งบประมาณในการเดินทางไปแข่งขันในครั้งนี้ได้ ทัพช้างศึกอาจถึงขั้นจำเป็นจะต้องถอนตัวออกจากการแข่งขัน ก่อนหน้านี้บิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณกำชับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ให้ดำเนินการเตรียมทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยให้ดี ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องคว้าเหรียญทองซีเกม 2023 การแข่งขันที่กัมพูชาให้ได้เท่านั้น โดยถ้าหากพลาดต้องมีผู้รับผิดชอบในครั้งนี้ แต่ทว่าล่าสุดมีการรายงานมาว่าทีมชาติไทยชุดอายุ 23 ปี อยู่ระหว่างเตรียมทีมเพื่อความพร้อมสำหรับทีมศึกฟุตบอลชายซีเกม 2023 ต้องเจอกับปัญหาใหญ่อีกครั้ง เนื่องจากยังไม่สามารถสรุปตัวเลขการสนับสนุนจากการกีฬาแห่งประเทศไทย ที่จะใช้สำหรับการเดินทางไปเก็บตัว และอาจไม่ได้เดินทางไปเข้าร่วมการแข่งขัน Doha Cup 2023 ทัวร์นาเมนต์ที่ทัพช้างศึกเตรียมทีมสำหรับการไล่ล่าเหรียญทองซีเกม 2023 ในครั้งนี้ได้สำหรับการแข่งขันฟุตบอล Doha Cup 2023 จะเปิดฉากขึ้นในช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้ ตรงกับช่วงฟีฟ่าเดย์ในระหว่างวันที่ 22 ถึง 30 มีนาคม 2566 ในครั้งนี้นั่นครับ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะ จะจริงแท้แน่นอนยังไง ต้องรอลุ้นกัน เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ ตำนานทีมชาติไทย เปิดชื่อนักเตะไทยที่เก่งเหนือกว่าทางชนาธิปสงกระสินโดยถูกเจรไนอย่างดี จากแต่ก่อนนั้นแฟนบอลหลายคนคงจะคิด หากหมดยุคของชนาธิปสงกระสินดาวรุ่งคนสำคัญทีมชาติไทยแล้ว อาจจะไม่มีใครที่จะสร้างผลงานได้ดีเท่ากับทางชนาธิปอีกแล้ว แต่ดูเหมือนว่าอาจจะไม่ใช่เช่นนั้นอีกต่อไป ล่าสุดทางเดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนกองหน้าตำนานทีมชาติไทย เผยผ่านรายการแตงโมลงปิยพงษ์ทิง ระบุชัดเจนประกาศยืนยันชัดเจนว่าเจอจนได้ นักเตะไทยที่จะเก่งกว่าชนาธิปสงกระสินในอนาคต และก็จะประสบความสำเร็จมากมายกว่าแต่เก่าอย่างแน่นอน ซึ่งทางปิยพงษ์เปิดเผยว่าสุพนัทได้รับการบ่มเพาะมาจากทางบุรีรัมย์อย่างดีเยี่ยม มีฝึกซ้อม พัฒนาการ มีระเบียบวินัยอย่างดีเยี่ยมในครั้งนี้ ทุกอย่างถูกวางไว้ในกรอบของการเล่นฟุตบอลอาชีพต่อไปในอนาคต สุพนัทมีพรสวรรค์ถูกเติมด้วยพรแสวงที่ทางบุรีรัมย์หาให้ มีการเติมเต็มให้กับนักฟุตบอลรุ่นใหญ่ที่มีฝีไม้ลายมือที่ต้องการ ทางปิยพงษ์ผิวอ่อนยังระบุต่อไปอีกด้วยว่า สุพนัทเนี่ยได้รับการสนับสนุนทุกช่องทางจากทางบุรีรัมย์ทางการถูกส่งไปฝึกต่างประเทศ ถูกบ่มเพาะด้วยระบบที่ถูกวิธี บุรีรัมย์นั้นเล็งเห็นแล้วนะว่าเด็กบ้านนี้มีแววที่จะต่อยอดพัฒนาสูงยิ่งขึ้นไปอีก ในฟุตบอลอาชีพในอนาคตทางนี้ปิยพงษ์ผิวอ่อนยังกล่าวนะฮะถึงท่อนสำคัญถึงความสามารถของเจ้าหนูสุพนัทวัย 20 ปี ทีมชาติไทยรายนี้บอกว่าจะเก่งกว่าและก็ประสบความสำเร็จมากกว่าชนาธิปสงกสินและมากกว่าสุภโชคสารชาติ รวมถึงนักเตะทุกคนในประเทศไทยโดยตำนานทีมชาติไทยยังระบุชัดเจนด้วยนะว่าหากกุนซือทีมชาติไทยคนใดจับสุพนัทเนี่ยนักเตะที่มากความสามารถและก็พร้อมที่จะพัฒนานั่งสำรอง ถือว่ากุนซือคนนั้นใช้ไม่ได้สำหรับสุพนัทเหมือนตาเจ้าหนูวัย 20 ปี มีความเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างมาก หลังจากบินชุบตัวที่เลสเตอร์ซิตี้ทีมชั้นนำพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองครับนะผมเป็นแต่ว่างานนี้คนที่เดอะตุ๊กบอกนะฮะก็คือเจ้าหนูสุพนัทเหมือนตาคนนี้นั่นเองครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ จะแข่งขันกันอยู่แล้ว UAE ประกาศถอนเป็นเจ้าภาพ WAFF 2023 โดยสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะฮะเจ้าภาพที่จะจัดการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียตะวันตกหรือว่า WAFF ซึ่งมีคิวแข่งขันกันระหว่างวันที่ 20 มีนาคมถึงวันที่ 2 เมษายน ซึ่งตรงกับช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์โดยมี 12 ประเทศเข้าร่วมโม่แข่งอย่างทาง UAE ซาอุดิอาระเบีย ปาเลสไตน์ อิรัก ซีเรีย เยเมน บาห์เรน คูเวต จอร์แดน เลบานอน โอมาน และก็ทีมชาติไทย ที่ได้รับเชิญไปเตะรายการนี้เพิ่มเติมอีกด้วยโดยก่อนหน้านี้สมาพันธ์ฟุตบอลเอเชียตะวันตกหรือว่า WAFF ได้ประกาศเลื่อนพิธีจับฉลากรอบแบ่งกลุ่มออกไป เนื่องจากติดประชุมใหญ่และก็ยังไม่มีกำหนดการวันใหม่ออกมาอย่างเป็นทางการ ล่าสุดนั้นเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า UAE ได้ประกาศถอนตัวจากการเป็นเจ้าภาพ WAFF 2023 ซึ่งได้ส่งจดหมายแจ้งไปยังสมาพันธ์ฟุตบอลเอเชียตะวันตกถึงการตัดสินใจหนนี้โดยทาง UAE ขออภัยในการยกเลิกการเป็นเจ้าภาพ และขอบคุณทุกฝ่ายที่ให้ความร่วมมือต่อเนื่องในการพัฒนาฟุตบอลอาเซียนตะวันตก และก็อวยพรให้ประสบความสำเร็จในการจัดการแข่งขันในครั้งต่อไปนะ ทางนี้สมาพันธ์ฟุตบอลเอเชียตะวันตกจะพิจารณาหารือเพื่อหาทางออกสำหรับเรื่องนี้ ซึ่งทาง WAFF รู้สึกประหลาดใจกับการถอนตัวเป็นเจ้าภาพ UAE ซึ่งการแข่งขันก็ใกล้จะเริ่มต้นขึ้นในช่วงเดือนหน้านี้แล้ว แต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ยังไม่รู้สาเหตุนะฮะ และก็ยังหาทางออกไม่ได้ ต้องรอลุ้นกันต่อไปก่อนก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ตั้งตัวไม่ทันเลยนะ มัสแคทพูดถึงการย้ายของทางทาคาโอกะก่อนจะเปิดซีซั่นในครั้งนี้ โดยเควินมัสแคทกุนซือทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสทีมแชมป์เจลีก5สมัย รับค่อนข้างกังวลใจกับการย้ายทีมกระทันหันของโยโก ทาเคโอกะนายด่านมือหนึ่งตัดสินใจย้ายไปค้าแข้งในศึกเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์อเมริกาผมนั้นรู้สึกผิดหวังที่โยเฮทาคาโอกะต้องย้ายออกไปก่อนจะเปิดฤดูกาล 2023 เราอาจจะมีปัญหาในช่วงออกสตาร์ทอย่างแน่นอนเพราะเรานั้นยังไม่ได้มีผู้รักษาประตูคนใหม่ที่มีฝีเท้าใกล้เคียงกันในตอนนี้แม้ว่าเรานั้นจะมีพาเวล โอบิน่า โอบีที่อยู่กับเรามานานถึง 4 ปีแต่ถ้าผมรู้ว่าโยเฮจะย้ายไปเร็วกว่านี้เราจะมีการ test ผู้รักษาประตูที่เหลือเพื่อจะดันเป็นมือหนึ่งกันต่อไปทั้งนี้ผลงานของโยเฮทาคาโอกะในรายการ 2022 ลงสนามให้กับทางมารินอสไปทั้งหมดทุกรายการทั้งหมด 42 นัด แบ่งเป็นเจลีก 34 นัด ACL 7 นัด และก็ลูวันคัพอีก 1 นัด โดยมีส่วนพาทีมคว้าแชมป์ลีกสมัยที่ 5 ได้อีกด้วยนะครับ โดยโปรแกรมนัดต่อไปของทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนั้นจะพบกับทางเวนฟอเรนโกฟุในศึกฟุตบอลฟูจิฟิล์มซุปเปอร์คัพ 2023 วันเสาร์ที่ 11 กุมภาพันธ์ เวลา 11:35 น.ณ ทางสนามเจแปนเนชั่นแนลสเตเดียมในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นคันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ